ช่างก็จะหาลายนะครับ ลายที่เราทำการขีดไว้นะครับ ก็จะเห็นเส้นนะครับ รถเฮียบนะครับ ก็จะยกเสาขึ้นไปนะครับ ติดตั้ง จะเห็นว่านะครับ อันนี้ช่างได้ทำการแท็กไว้นะครับ ในส่วนของหัวเสาสุดท้ายนะครับ ก็คือฝั่งนี้ 11 ต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น อีก 11 ต้นนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ จะแตกต่างจากทุกคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ที่ไซต์งานนี้เลยนะฮะ ข้างหลังผมนี่เลยนะครับ ซึ่งเราได้รับการว่าจ้างนะครับ ให้มาติดตั้งตัวโครงหลังคานะครับ ซึ่งเป็นโครงหลังคาโรงงานนะครับ โรงงานที่คุณลูกค้าที่จะทำนี้นะครับ ก็จะเป็น โรงงานที่ผลิตเมทัลชีทนะครับ ซึ่งมีความกว้างที่ 20 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการติดตั้งนะครับของ NEO PRO BUILD มีขั้นตอนการติดตั้งยังไงนะครับ แล้วก็ขนาดเหล็กที่ ไซต์งานนี้นะครับ ใช้เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ตามผมเข้ามาครับ ครับและนี่เลยนะครับก็เป็นไซต์งานที่เราได้รับการว่าจ้างนะครับ ให้มาติดตั้งตัวโครงหลังคานะครับ สำหรับไซต์งานนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 50 เมตรนะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับคุณลูกค้าต้องการติดตั้งโครงหลังคาเนี่ยเป็นชนิดแบบโค้งนะครับ แล้วก็ต้องการเป็นโครงหลังคาที่เป็นใช้สำหรับผลิตเมทัลชีทนะครับ เป็นโรงงานเมทัลชีทนั่นเองนะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับต้องบอกว่านะฮะมีความกว้างนะครับ 20 เมตร ความยาว 50 เมตรนะครับ ความสูงนะครับจาก พื้นด้านล่างนะครับถึงอาเสด้านบนนะครับ หรือว่าหัวเสาเนี่ยอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ แล้วไซต์งานนี้นะครับก็จะมี ทรงของตัวหลังคานะครับ มีลักษณะเป็นโค้งนะครับ ซึ่งลักษณะเป็นโค้งเนี่ยสูงขึ้นไปจาก บนเสานี้นะครับ บนเสานี้เลยนะครับ สูงขึ้นไปอีก2เมตร80นะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการติดตั้งตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีการยกติดตั้งด้านบนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น EP แรกสำหรับสายงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับสำหรับสายงานนี้นะครับ ว่าใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ ครับในส่วนของการติดตั้งตัวโครงหลังคานะครับ ทางทีมงานนะครับของ ไซต์งานนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งตัวเพจ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเพจอยู่ที่ประมาณ 20 มิลนะครับ เพจด้านล่างนะครับ เราต้องทำการเซตตัวเพจก่อนนะครับ หลังจากเซตเพจแล้วนะครับ เราก็จะทำการหาลายนะครับ จะเห็นว่านะครับจะมีเส้นนะครับ นี่เลยนะฮะ เส้นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ช่างได้ทำการหาลายไว้แล้วนะครับ ลายตัวนี้นะครับก็จะเป็นลายหลังจากติดตั้งแล้วนะครับ เสาเนี่ยก็จะตรงกันหมดทุกต้นเลยนะ ก็จะเห็นว่านะครับ มองจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้ามองตรงๆด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแถวเดียวกันเลยนะครับ โอเคสำหรับสายงานนี้นะครับ ต้องบอกว่า เสาที่ใช้ติดตั้งนะครับ ก็ จะเป็นเสาขนาด 300 นะครับ คูณ 350 นะครับ นะ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับมันถึงด้านนี้นะคือ 300 นะครับ ส่วนด้านนี้ จะอยู่ที่ 350 นะครับ ครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับ ก็จะใช้เสาชนิด I-beam นะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังทำการติดตั้งตัวเสานะครับ ซึ่งฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีทั้งหมด 11 ต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาเนี่ยอยู่ที่ 11 ต้นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนแรกนะครับของการติดตั้งนะครับ เขาทำการติดตั้งอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ช่างก็จะทำการ แท็กไว้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าช่างได้ทำการแท็กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หาดิ่งหาลายได้แล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมเต็มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ จะทำการนะครับยก ตัวเสาขึ้นมานะครับ ไปติดตั้งตรงตำแหน่งเพจของเรานะครับ ซึ่งตำแหน่งเพจของเราเนี่ย นะได้ทำการขีดลายนะครับ หรือว่าหาลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับตัวเครนก็จะยก ติดตั้งเลยนะฮะ เครนนะครับที่เราใช้ก็จะเป็นเครน5 ตันนะครับ 5.5 ตันนะครับ เป็นรถเฮียบนะครับรถเฮียบ นะฮะก็ยิงบูมประมาณ4 ตอนนะครับ ยิงบูมออกมาประมาณ4 ตอนนะครับ ยก เหล็ก1ท่อนนะครับ มีความยาวอยู่ที่6 เมตร นะฮะ แล้วสำหรับการติดตั้งนะครับ ช่างก็จะเป็นคนประคองนะครับ ช่างก็จะประคองให้เข้าตำแหน่งที่เราได้ทำการหาลายไว้นะจะสังเกตว่านะครับเส้นที่เราได้ทำการหาลายไว้นะครับ ช่างก็จะทำการตีนะครับ ให้ได้ ลายได้เส้นของเราที่ทำการขีดไว้นะครับ นะทุกต้นก็จะมีลายแบบนี้เลย นะครับ แต่ละต้นนะครับก็จะมีลายอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีเส้นที่ทำการขีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่างก็จะทำการ แท็กไว้นะครับ นะแท็กไว้นะครับ อันนี้คือการแท็กไว้นะครับ แท็กไว้เพื่อ ยึดนะครับ หรือว่าเซตตัวเสาก่อนนะครับ ว่าให้มันได้ดิ่งได้ฉากเสร็จแล้วเนี่ย ไม่มีการแก้ไขนะครับ ก็จะทำการเชื่อมเต็ม อันนี้นะครับก็หลังจากที่เครนได้ หย่อนตัวเสานะครับลงมาเนี่ย นะครับ หย่อนเสาลงมานะครับ ก็ ทีมช่างข้างล่างนะครับ ก็จะเคาะหาแนวนะครับเคาะหาแนวนะครับ เพื่อให้แนวฉากนะครับ เส้นด้านในนะครับ เส้นแกน x แกน y นะครับ ให้ได้แล้วก็จะทำการเชื่อมแท็กนะครับ เหมือนต้นเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ จะทำการติดตั้งแบบนี้ไปจนถึงต้นสุดท้ายนะครับ ก็คือฝั่งนี้ 11 ต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น อีก 11 ต้นนะครับ ตอนนี้ตั้งไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ต้นแล้วนะครับ เหลืออีก 11 ต้นนะครับ ทั้งหมดมี 22 ต้นนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ สดๆนะครับที่ ทีมงานนะครับของ NEO PRO BUILD นะครับเข้ามาติดตั้งไซต์งานนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า นะครับทุกขั้นตอนการทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยเราก็ได้ทำการ ประชุมกันนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับว่า นะครับ มีขั้นตอนการทำงานอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 นะครับ เพื่อให้ งานที่ทำนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับ ทุกคนต้อง ปลอดภัยนะครับ ก็คืออุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นั่นเองนะ ครับอย่างที่บอกนะครับไซต์งานนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ การติดตั้งเสานะครับ เราก็จะใช้วิธีการติดตั้งลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือใช้ตัวรถเฮียบนะครับทำการยกติดตั้งนะครับ ทั้งหมดเสาทั้งหมด 22 ต้น นะครับ เสาทั้งหมด 22 ต้น หลังจากที่ช่างได้ทำการขีดเส้นไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการยกตัวเสาเนี่ยขึ้นติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในส่วนของเพจนะครับที่ ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเขามีการขีดเส้นไว้ยังไงบ้างนะครับ ครับในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นการติดตั้งตัวเสานะครับทั้งหมด 22 ต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ติดตั้งไปแล้วทั้งหมด 11 ต้นนะครับ ก็เหลืออยู่อีก 11 ต้นนะครับ ก็กำลังจะไล่ติดตั้งนะครับ จากด้านโน้นนะครับ ไล่มาด้านนี้เลยนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับในส่วนของ ปลายหัวเสานะครับ ที่เราได้ทำการเคี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเจียแต่งเรียบใช่ไหมช่าง แต่งเรียบนะครับ เวลาเราติดตั้งเพจนะครับ ก็จะติดตั้งแบบสนิทนะครับ อันนี้ก็คือ เพจที่เราจะทำการติดตั้งเนาะมีความหนาอยู่ที่เท่าไหร่ช่าง 15 มิลนะครับ อยู่ที่ 15 มิลแล้วก็ขนาดตัวเพจเนี่ยก็ จะมีความกว้างแล้วก็ความยาวเนี่ยเท่ากับตัว เหล็ก ตัว I beam นี่เลยนะครับ ตัว I beam นี่เลยโอเค อันนี้ช่างก็กำลังทำการเจียนะครับทำการเจีย อันนี้ก็จะเป็น หัวเสาที่เราได้ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มีความหนาอยู่ที่ 15 มิลนะครับ นะก็ จะเห็นว่านะครับ อันนี้ช่างได้ทำการแท็กไว้นะครับ ในส่วนของหัวเสา นะครับ ทำการแท็กไว้นะครับ ทุกๆต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเนี่ย จะเห็นว่า ช่างก็จะทำการนะฮะล็อก เหล็กตัวนี้ไว้นะครับ ซึ่งเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก กัน สายนะครับ ที่เวลาเรายกนะครับ สายเบลที่เราคล้องกับตัวเสานะครับ จะไม่รูดนะครับ แล้วก็ไม่อันตรายกับพนักงานเรานะครับ ที่ทำการประคองเสาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า การประคองเสานะครับ ประคองยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเสาที่ช่างได้ทำการเคี่ยนออกไปนะครับ หรือว่าตัดออกไปนั่นเองนะฮะในส่วนนู้นนะครับก็เป็นการติดตั้งตัวเสานะครับ ตัว รถเฮียบนะครับ ก็จะยกเสาขึ้นไปนะครับ ติดตั้งนะครับ เมื่อได้ดิ่งนะครับ หรือว่า ตั้งตรงแล้วนะครับ ก็จะทำการ ใช้ค้อนนะครับเคาะ ขยับหาลายที่เราได้ทำการขีดไว้เนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับช่างก็จะหาลายนะครับ ลายที่เราทำการขีดไว้นะครับ ก็จะเห็นเส้นนะครับ เส้นที่เราขีดไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการแท็กนะครับ แท็กหัว แท็กมุมนะครับของตัวเสานะครับ ครับก็อีกคนก็จะทำการ ดูระดับนะครับ ดูระดับว่าได้แล้วนะครับ ก็แท็กได้เลยนะครับ ไหนฝั่งนี้ได้ไหมช่าง อ๋อได้แล้วนี่เป็นไงครับ อยู่ในช่วงของระดับน้ำนะครับ ด้านนี้เป็นไงฮะด้านนี้ ด้านนี้ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดันเสามาฝั่งนี้ก็ได้แล้วนะ เหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กตัว เป็นลิ่มนะครับ ที่ใช้สำหรับ งัดให้ตัวเสานั้นได้ระดับนะครับ ทั้งแกน x และแกน y นะครับ นะครับ หลังจากที่ได้เรียบร้อยแล้วก็จะทำการแท็กมุมของตัวเสา I-beam นะครับ ทั้ง 4 มุมนะแล้วก็จะทำการแท็กไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะเชื่อมเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จทุกต้นนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งตัวโครงหลังคา ซึ่งเป็นโครงหลังคาที่เป็นโครงถักนะครับ เป็นโครงประกอบนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวจันทันและอาเสเนี่ยจะเป็นตัวประกอบเหล็กทัดหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับการติดตั้งตัวเสานะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 22 ต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการติดตั้งโครงหลังคานะครับ ซึ่งเป็นโครงหลังคาโค้งนะครับ จะมีวิธีการติดตั้งแบบไหนนะครับ แล้วก็เราจะใช้วิธีไหนนะครับ ซึ่งการติดตั้งโครงหลังคาเนี่ยมีหลายวิธีนะครับ ซึ่งแต่ละช่างความถนัดแตกต่างกันนะครับ ในส่วนของการติดตั้ง นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งในส่วนของโครงหลังคานะครับ ที่เราจะทำการ ยกขึ้นไปติดตั้งเนี่ย เราจะใช้วิธีไหนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เพื่อไม่ให้พลาด นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการติดตั้งโครงหลังคานะครับ ซึ่งเป็นโครงหลังคาโรงงานนะครับ ไซต์งานนี้นะครับอย่างที่แจ้งนะครับ เป็นโครงหลังคาทรงโค้งนะครับ เป็นทรงโค้ง มีความสูงของจั่วอยู่ที่2เมตร80เซนนะครับ ในสเปนความกว้างอยู่ที่20 เมตรนะครับ ในสเปนความกว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ การติดตั้งจะติดตั้งแบบไหนนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพามาอัปเดตในส่วนของการติดตั้งตัวโครงหลังคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวนะครับ การติดตั้งตัวโครงหลังคาวันแรกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ อย่าพลาดการติดตามนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ